สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุลมค่ะ กุมภ์เมถุนแล้วก็ตุลที่ในราศีลัคนาดาวศุกร์นะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เริ่มที่ part คนโสดค่ะ part คนโสดสถานการณ์ความรักของคุณ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เก้าเหรียญ Emperor Justice สองเหรียญ แล้วก็เจ็ดถ้วยนะ สเปคค่อนข้างสูงนะคะ ตัวคุณน่ะ สเปคสูง คาดหวังเอาไว้ค่อนข้างเยอะ คนที่เข้ามาในช่วงนี้มีนะคะ อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนเข้ามาให้เลือกเลย แต่ถามว่าคุณเลือกใครไหม มองว่ายังไม่มีใครถึงเกณฑ์ที่คุณตั้งไว้นะ ยังไม่มีใครถึงเกณฑ์ ยังไม่มีใครถึงเป้าที่วางเอาไว้เลย แต่ก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรนะ เก้าเหรียญ Emperor เนี่ยเหมือนตัวคุณก็โสดแบบ โสดแบบสบายๆอ่ะ โสดแบบ ฉันก็มีกิจกรรมที่แฮปปี้ของฉันนะคะ ช้อปปิ้งเอ่ย การเงินก็โอเคนะคะ เพื่อนฝูงกิจกรรมอะไรที่คุณมีความสุขคุณก็ได้ทำ ก็ไม่ได้ขาดขนาดนั้น <coughs> ก็ไม่ได้จะเหงาขนาดนั้นนะคะ คุณเป็น เป็นนายของความรู้สึกของตัวเองได้อะ คุณสามารถ control ความรู้สึกของคุณได้นะคะ มีความเติบโตในเรื่องของจิตวิญญาณในด้านของความรักมากขึ้น หรือในมุมมองเกี่ยวกับเรื่องราวความรักมากขึ้น ถึงแม้บางคนอาจจะมีใครในใจที่ยังคิดถึงหรือนึกถึงอยู่บ้างก็ตามนะคะ ชาวต่างชาติค่อนข้างโดดเด่น ต่างชาติเด่นมาก หรือคนที่อายุค่อนข้างมีความต่างกันมาก ห้า ปีบวกนะคะ บวกลบนะคะ โอเค ทีนี้เอาฝั่งคนที่มีอิทธิพลต่อใจคุณละกันที่บอกว่าเผื่อใครมีใครยังคงคิดถึงในใจนะคะ ยังดีอยู่ สถานการณ์เขาเป็นยังไง The Moon หกถ้วย สี่ดาบ คนคนนี้นะ โหยหาในเรื่องราวของความรักนะคะ โหยหาในเรื่องราวของความรัก ดูเหมือนจะมีคนในใจ ถ้าไม่ใช่แฟนก็มีคนคุยหรือมีคนในใจ ไม่ได้โสดเพียวนะคะ ซึ่งมีประเด็นปัญหากันอยู่ในช่วงของ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะคะ ประเด็นที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่แฮปปี้เลย คุยอะไรก็ไม่ลงรอยกันนะคะ เงียบ มีความเงียบ มีความนิ่ง มันเงียบผิดปกติ มีความคาดหวังกันเยอะในความสัมพันธ์ แต่ไม่สามารถทำตามสิ่งที่สัญญาหรือสิ่งที่เคยพูดเอาไว้ ได้อะค่ะ มีความคาดหวังและมีความผิดหวังอยู่ในนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเป็นฝั่งกระทำหรือถูกกระทำในความสัมพันธ์ก็ตาม หลักๆฝั่งเขาจะเป็นคนยอมในความสัมพันธ์นะ ค่อนข้างจะยอมค่อนข้างที่จะอ่อนเลยไม่รู้หรอกก่อนหน้านี้เขาจะแข็งหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ แต่กับความสัมพันธ์เนี้ยเขาค่อนข้างที่จะอ่อน นะคะ อ่อนให้ความสัมพันธ์มากๆ แล้วจะเป็นคนหลักๆที่เป็นฝั่งฝั่งของคนที่เย็นที่สุดในความสัมพันธ์นะคะ จะดีกับชาวธาตุน้ำนะ หรือตัวตนเขาเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ แล้วคนคนนี้เนี่ย เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ ในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด เนี่ย Temperance เขาก็ยังมีส่องคุณบ้างนะ ส่องคุณบ้างอาจจะไม่ใช่ account จริง อาจจะเป็น อ่า account หลุม เพราะว่าคุณกับเขาจะมีการปิดกั้นนะคะ ปิดกั้นในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นการบล็อกเสมอไปนะ จะเป็นลักษณะที่แบบไม่อยากให้รู้ว่ามาส่องก็ได้ ก็เลยเอา account หลุมเนี่ยมาส่อง นะคะ แต่ส่องแล้วเกิดอะไรขึ้น ส่องแล้วก็ยังเฉยๆ แค่คิดถึงเป็นบางเวลาคิดถึงบ้าง บางครั้งนะคะ ถามว่าเขาคิดถึงแล้วเขาจะยังไงต่อ อยากกลับมาไหมหรือคิดอะไรต่อไหม บอกเลยว่ายังนะคะ ยังไม่มี อะไรต่อเนื่องหลังจากความคิดหรือการส่องตรงนั้น เพราะเขามองว่าระหว่างคุณกับเขามันห่างกันไปในระยะเวลาดึงแล้ว แล้วก็มีความต่างกันมากๆ บางคนต่างกันด้วยภาษาความเชื่อ ทัศนคติ ฐานะ หรืออะไรอย่างเงี้ย หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ นิสงนิสัยใจคอต่างๆ บางอย่างมันมีความไม่เข้าเข้า ไม่ค่อยที่จะมีความเข้ากัน อืม มันเป็นความคิดถึง ที่ ที่ยังคิดถึงอยู่ เป็นครั้งคราวนะคะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ล่ะ สามถ้วย สิบดาบ คนคนนี้เขาทำคุณเจ็บช้ำมากนะ แล้วเขาก็ไม่ค่อยจะฟังคุณเท่าไหร่จากที่ผ่านมา ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรใดๆ คุณรู้สึกคนนี้มีความแข็ง มีความหัวดื้อหัวแข็ง อืม แล้วคุณเองก็มีจุดยืนของตัวเองสูง คุณเชื่อว่าคุณพูดอะไร ค่อนข้างเด็ดขาด นะคะ คุณเป็นคนเด็ดขาด เป็นคนชัดเจน ถ้ามูฟก็คือมูฟ ไม่ได้ หวังว่าจะเป็นคนที่จะวนกลับไปหาเขาอะ คุณรู้สึกแบบนั้น คุณรู้สึกว่าถ้าเป็นการกลับมา หรือกลับมาคบกัน หรือกลับมาเคลียร์ใจกัน จะไม่ใช่คุณ ที่เป็นฝั่ง หรือเป็นฝ่ายที่ take action ก่อน แต่ถามว่าลึกๆอะ คุณยังเป็นห่วงเขาไหม ยังมีความเป็นห่วงอยู่บ้าง แต่ที่ผ่านมาเจ็บยังไงคุณก็ไม่เคยลืมนะ เขากระทำคุณยังไงบ้าง ให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจเสียใจยังไง คุณไม่เคยลืม อืม นะคะ ไปต่อที่บทสรุปคนโสด สามไม้เท้าค่ะ พยายามหันหลังให้กับอดีตที่ผ่านมานะ ตัวคุณ แล้วก็พยายามเดินหน้าต่อ ใช้ชีวิตให้มีความสุข enjoy กับการ move on และการเริ่มต้นใหม่นะคะ ส่วนคนใหม่ๆที่เข้ามาหลักๆทำให้คุณรู้สึกรำคาญใจมากกว่า เพราะยังไม่มีใครที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า อยากจะเลือกเลยนะคะ ยังไม่มีใครที่กระชากจิตกระชากใจคุณได้ขนาดนั้น อืม มาตรฐานเราค่อนข้างสูงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งผ่าน ประสบการณ์ ยิ่งผ่านบทเรียนอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมา มันยิ่งทำให้คุณเนี่ย มีความรู้สึกว่าเราต้องการคนที่จะ deserve เราจริงๆนะคะ you deserve love นะคะ คู่ควรที่จะได้รับความรักที่ ที่มันดีเท่ากับมาตรฐานที่เราเป็นน่ะ อืม ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะโฟกัสในเรื่องของการงานมากกว่าเรื่องราวของความรักความโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้จากกิจกรรมที่คุณทำสัตว์เลี้ยงของคุณ นะคะ โดยที่ มันไม่ได้เป็นความโหยหาขนาดนั้น คุณสามารถ enjoy กับเรื่องราวอื่นๆในชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ค่ะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ให้สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็ คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไง เจ็ดไม้เท้า Magician Emperor ห้าไม้เท้า แล้วก็แปดดาบ โอเค ในที่นี้อาจจะ dealing กับชาวธาตุ เอ่อ ไม่ใช่ชาวธาตุ ชาวต่างชาติ ค่อนข้างเด็ด หรือคนที่อายุแตกต่างกันค่อนข้างมาก ห้าปีบวกลบนะคะ บวกลบห้าปี นะคะ ต่างกันมาก อืม แล้วฝั่งคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ อยากจะ control ความสัมพันธ์นะคะ หรือทุกอย่างจะต้องอยู่ภายใต้การตัดสินใจหรืออะไร หรือสายตาหรืออะไรก็แล้วแต่ depend on คุณซะหลักๆ และคุณรู้สึกว่าตัวเขาอะน่าจะมีบางอย่าง ปกปิดคุณเอาไว้หรือเปล่า มีบางสิ่งบางอย่างปกปิดคุณไว้ไหม คุณพยายามใช้ทุกวิถีทางที่จะรู้สิ่งนั้น นะคะ หรือถ้ามันเป็นในเรื่องราวของอุปสรรคในความสัมพันธ์ มันจะเป็นเรื่องภาษา ความเข้าใจ นะคะ ระยะทางไกลคุณพยายามจะไฟ เพื่อจะได้ไปต่อกับความสัมพันธ์เนี่ย อืม แต่ถ้าเป็นลักษณะในกรณีแรก ก็คือ คุณมองว่าเขาน่าจะมีอะไรปิดบังเนี่ย คุณพยายามทุกวิถีทางที่จะ รู้ ความลับรู้สิ่งที่เขาปกปิดนั้นเอาไว้ และมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันด้วย จากเรื่องราวที่คุณพยายามสืบรู้ พยายามจะไปร่วงรู้ พยายามสืบส่องอะไรใดๆก็แล้วแต่ ในการทะเลาะครั้งนี้คุณกลัวนะ คุณกลัวว่ามันเป็นการทะเลาะที่อาจจะใหญ่กว่าที่คิดนิดหนึ่ง แต่ไม่ได้ใหญ่โตอลังการขนาดนั้น แต่ก็ใหญ่จนคุณแอบกังวลมากๆ แอบกลัวมากๆเลยว่า เขาจะไปจากเราไหม เขาจะยังไงกับเราต่อ มันจะทำให้เขารักเราน้อยลงไหม มันจะทำให้เขาหมด passion ในตัวเราหรือเปล่า นะคะ ฝั่งของเขาล่ะคะเป็นยังไง แปดไม้เท้าค่ะ Strength อ่ะ เป็นลักษณะที่ไม่มีใครยอมใครนะเนี่ย เขาก็ไม่ยอมให้คุณข่ม คุณก็ไม่ยอมให้เขาข่ม คุณไม่ยอมให้เขา control เขาก็ไม่ยอมให้คุณ control นะคะ ต่างคนต่างอยากจะ control ซึ่งกันและกัน ในที่นี้ชาวธาตุน้ำธาตุดินค่อนข้างเด่นนะตัวเขาอะค่ะ หรือคนที่คุณอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ มีน กรกฏหรือพิจิก มังกร พฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ดูเหมือนตัวเขาอะถามว่ามีอะไรปิดบังไหม อืม มันก็ไม่เชิงว่าปิดบังเสมอไป แต่เขาอะค่อนข้างจะโลกส่วนตัวสูงนะคะ เขาเปิดให้คุณประมาณเท่านี้เปอร์เซ็นต์ นั่นคือ limit ณช่วงเวลานี้ที่เราคุยกันอยู่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้สถานะแบบนี้ แต่ถ้ามากเกินไปเขามองว่ามันเป็นการล้ำเส้น อะไรก็ตามที่เขาสื่อสารหรือพูดคุยนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อ นั่นคือสิ่งที่เป็น limit นะคะ ที่เขาต้องการให้คุณได้รับรู้เกี่ยวกับตัวตนของเขาในความสัมพันธ์ อืม แล้วตัวเขาเองก็อยากจะ control คุณด้วยประเด็น ฉะนั้นเวลาที่มีปัญหากันอะที่มันใหญ่กว่าที่คุณคิดเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้ยอมคุณขนาดนั้น หรือไม่ได้อ่อนให้กับคุณขนาดนั้น มันเลยทำให้คุณแอบกลัวว่า เขาจะอย่างนั้นไหม เขาจะอย่างนี้ไหม เขาจะมองเราไม่ดีหรือเปล่า เขาจะโกรธเราขนาดนั้นไม่รักเราแล้ว หรือไม่หมด passion ไปแล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ ไปต่อที่ความคิดความรู้สึกค่ะ เขาและคุณคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ฝั่งเขานะคะ เก้าถ้วย The Sun หกถ้วย สี่ดาบ เอาจริงนะ เขารักเขาชอบคุณนะคะ แล้วเขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ามันมีความอ่อนโยนให้แก่กันได้ มันก็คงจะดี บางทีบางอย่างที่เขาเงียบอะไม่ค่อยสื่อสาร ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้คิดนะ แต่เขามองว่าการนิ่งการเงียบมันคือการที่จะทำให้ตัวเขาได้ใจเย็น ตัวคุณได้ใจเย็น แล้วเราค่อยมาปรับความเข้าใจคุยกัน เขายังแคร์คุณเหมือนเดิม แต่บางทีอะเขาไม่ชอบการทะเลาะ เขาไม่ชอบปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร คือคุยไม่รู้เรื่องก็คือไม่ต้องดึงดันที่จะคุยอะไรทั้งนั้นนะคะ นิ่งกันไป ไปสงบสติอารมณ์ไปเคลียร์ energy ของตัวเองแล้วค่อยมาคุยกัน ดีกว่าดึงดันพยายามได้คำตอบอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่ชอบ แล้วเขาจะมองว่าคุณมีความเป็นเด็กในตัวของตัวเองสูง ถึงแม้ว่าคุณจะอายุเยอะก็ตาม หรืออายุเท่าไหร่ไม่รู้ หรือบางทีอะอย่างที่บอกในตอนต้นว่าในเรื่องราวของอายุที่ต่างกันมากนะคะ แล้วเขามองว่าคุณค่อนข้างมีความเป็นเด็กในตัวเองสูง อืม มีความเอาแต่ใจเขามองอย่างนั้น ฝั่งคุณล่ะ รู้สึกยังไงกับเขา judgment คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา คุณรักเขานะ คุณรักเขาแล้วคุณชัดเจนกับเขามาก แล้วคุณพยายามไฟมากเลยอะ ไฟในที่นี้คือไฟเพื่อความเป็นจริง ไฟเพื่อใจตัวเองด้วย ไฟเพื่อความรู้สึกว่าเรารักเขาอะ เรารักเขาเราจริงใจกับเขาอะ เราก็อยากได้ความชัดเจนจากเขาและในขณะเดียวกันที่คุณไปคุณก็กลัวเหมือนกันนะ ว่าเขาจะไม่โอเคแล้วเขาจะหายไปอ่ะ ว่าเขาจะทิ้งเราไปแล้วเขาจะจากเราไปแล้วเขาจะหมด passion กับเราอันนี้เราซีเรียสเราแอบกลัวลึกๆข้างในมากๆแต่เพื่อความชัดเจนเพื่อความถูกต้องเพื่อความกระจ่างแจ้งเราไม่ชอบเป็นอะไรที่เรา สงสัยแล้วเราไม่รู้เราต้องรู้อ่ะ อืม นะคะเราต้องรู้ให้ได้ในทุกอย่างที่เราสงสัยเราเป็นคนอย่างนี้ต่อไปบทสรุปค่ะ Temperance นะคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการได้เรียนรู้กันและปรับตัวซึ่งกันและกันปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็น จุดที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ย หาแนวทาง เพื่อที่จะปรับเข้าหากันและกันทั้งสองคนรักกันนะทั้งสองคนเอาจริงๆรักรักกันนะคะเหลือแค่อาจจะคิดเยอะเกินไป นะคะความคิดเอ่ยสิ่งที่เข้าหูมา อะไรต่างๆนะคะ ความมโนด้วยนะเจ็ดถ้วยบางทีมันรวมกัน นะคะ ทำให้เตลิด อืม นะคะแต่ท้ายที่สุดคุณกับเขาจะเคลียร์กันได้ จะเคลียร์กันได้กลับมารักกันกลับมาเคลียร์ใจกันและมีโอกาสด้วยนะ ไม่ใช่ด้วยปัญหานี้แล้วทำให้คุณได้ พัฒนาความสัมพันธ์นะแต่จริงๆแล้วเส้นเรื่องความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีโอกาสได้ พัฒนาเป็นการคอมมิตเมนต์ได้นะคะ ขออภัยสำหรับเสียงรถนะคะ control ไม่ได้จริงๆ อืม โอเค เหมือนไพ่บอกว่า ความสัมพันธ์นี้ให้เติมในเรื่องของความบันเทิงเข้าไปหน่อยในเรื่องของความแบบขี้เล่นในเรื่องของความน่ารักในเรื่องของความอ่อนโยนเข้ามานะคะ Calling in your soulmate ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งหรือทั้งสอง เอ่อทำบุญร่วมกันหรือว่า อธิษฐานขอพรในเรื่องราวของความรักมาก่อนอาจจะเป็นคนนี้แหละที่ใช่นะคะอาจจะมีการห่างกันบ้างถ้าห่างกันก็จะวนกลับมาเหมือนเดิม แต่ไม่ใช่ทุกปัญหานะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยฉันงั้นฉันทำปัญหาอะไรก็ได้ เลิกกันยังไงก็กลับมาไม่ใช่นะคะพยายามทำให้มันดีแค่นั้นแหละนะคะแต่ช่วงช่วงของการห่างเพราะว่าความเงียบแล้วไปสงบสติอารมณ์เนี่ยก็จะวนกลับมา ปรับจูนปรับแก้ไขความสัมพันธ์ได้เหมือนเดิมนั่นเองนะคะโอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่นะคะไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ ดูซิว่าสถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไง Magician ห้าถ้วย หนึ่งไม้ ห้าดาบ Strength นะคะโอเค สถานการณ์ฝั่งคุณนะคะมันมีความน้อยเนื้อต่ำใจ น้อยอกน้อยใจบางอย่างในความสัมพันธ์หรือในคนในตัวคนรัก นะคะการคุยอะไรกันเอาไว้ plan อะไรกันเอาไว้แล้วมันไม่เป็นอย่าง plan ที่เราคุยกันไว้ อืม คาดหวังบางอย่างในตัวเขา แล้วเขาไม่สามารถทำได้อย่างที่เราคาดหวังไว้ แล้วก็แอบหน่อยนะคะ ในช่วงนี้นะ เราต้องพยายาม control ความรู้สึกเราพอสมควรนะคะ ไม่ใช่แบบ control แต่สถานการณ์ แล้วก็ control ฝั่งเขาไพ่เด่นมากเลยว่าจะเป็นตัวคุณที่ค่อนข้างจะแบบความจุกจิก หรือมีความพยายาม control หรือมีความแบบเจ้าเข้าเจ้าของใดๆ ก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะดูค่อนข้างที่แบบปล่อยปละไม่ได้ละ ปล่อยเรื่อยๆไม่ได้ละ ปล่อยชิลไม่ได้ละ ต้องจุกจิกหน่อย ต้องแบบจี้หน่อย ต้องนู่น ต้องนั่น ต้องนี่นะคะ อาจจะต้องระวังตรงนี้นิดนึง เพราะบางทีอาจจะไปอึดอัดในฝั่งโน้นได้ เดี๋ยวขอดูฝั่งเขาเพิ่มเติมก่อนนะคะ ไพ่เด่น แปดดาบ ฝั่งเขาดูเหนื่อยจัง ดูเหนื่อย ดูไม่ค่อยมีเวลา ดูไม่ค่อยมีเวลา ดูเหนื่อย ดูไม่ไหว มันไม่ใช่แค่ในเรื่องราวของความรักน่าจะเหนื่อยมาจากเรื่องของการงาน การใช้ชีวิตและปัญหาส่วนตัวเรื่องอื่นๆด้วย และเขาก็กลัวว่าจะมากระทบกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเหมือนกันนะ เขารู้ว่าช่วงหลังๆเนี่ย เขาใช้ชีวิตไม่ต่างจากคนโสดเลย ไม่ค่อยได้เจอคุณ ไม่ค่อยได้ใส่ใจคุณ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะแบ่งมาให้กับคุณเท่าไหร่นะคะ แต่เขาค่อนข้างที่จะยึดมั่นในตัวเองมากเลยนะ ที่จะไม่ให้ใครมาข่ม หรือไม่ให้ใครมาจุกจิกอะไรเยอะแยะมากมายกับชีวิตของเขา เพราะแค่นี้ที่เขาเจออยู่มันก็เหนื่อยมากแล้วอะ เขาขอแค่คนที่จะเข้าใจเขาอะ หกเหรียญ ปรับทุกข์ พูดคุย แบ่งเบา นะคะ แต่ไม่ชอบให้ใครมาสั่ง สองใบดีนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาสั่ง มาจำจี้จำชัย มาจุกจิกจู้จี้ มา control มาตีกรอบ อืม เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเขาจะเอาปัญหาส่วนตัวมารวมกับความสัมพันธ์ทีเนี้ยระเบิดนะคะ ยุ่งวุ่นวายเลยทีเดียว อ่ะ ไปต่อ ความคิดความรู้สึกที่เขาและคุณมีต่อกันเป็นยังไง The Fool เก้าดาบ เขารู้นะว่าเขาปล่อยปละละเลยความสัมพันธ์เหมือนกันนะ มัวแต่สนใจในเรื่องราวของตัวเองมากจนเกินไป อืม เขาก็กังวลเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่กังวล แต่เขาก็พยายามอยู่ เดี๋ยวจังหวะเวลาที่ดีนะคะ จัดการอะไรได้ เขาจะกลับมา take action นะคะ ให้กับคุณเหมือนเดิม มาดูแลมา take care หรือมี plan บางอย่างในความคิด จะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ หรือไปใช้เวลาทำกิจกรรมไปเดทไปกินข้าวด้วยกันอะไรก็แล้วแต่ประมาณนี้นะคะ อยากจะ take action เขายังรักคุณอยู่นะ แต่เขาเครียดเรื่องราวส่วนตัว หรือเรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับความเป็นคุณ ที่ที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว อย่างเช่นคำพูดบางคำพูด ที่ทิ่มแทงใจเขา หรือการจุกจิกด้วยพฤติกรรมบางอย่างนะคะ ต่อไปค่ะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา สี่เหรียญนี่ไงกอดเก็บติดแน่นมาก ติดแน่นมากๆนะคะ ไปไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ question เต็มไปหมดนะคะ เหมือนเขาเองก็อยากให้คุณได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนบ้าง อยู่กับกิจกรรมที่คุณชอบบ้าง แล้วคุณรู้สึกว่าเขาอะติดเพื่อนติดสังคมหรืออะไรมากจนเกินไป มันทำให้คุณน้อยใจ น้อยเนื้อต่ำใจว่าเขาไม่สนใจคุณนะคะ แล้วก็กลัวเขาจะไปมีคนอื่นไปนู่นไปนั่นไปนี่ไปทำอะไรที่คุณไม่โอเคหรือเปล่านะคะ คุณยึดติดมากๆในความคิด ติดหนึบมากๆปล่อยวางไม่ได้ นะคะ กังวลเอ่ย เครียดเอ่ย ใดๆเอ่ยนะคะ กอดเก็บไปหมด ทุกอย่าง อืม ไปต่อค่ะที่บทสรุป ห้าเหรียญ ตอนนี้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของความเหนื่อย เหนื่อยกับปัญหาส่วนตัวของแต่ละบุคคล และมาเหนื่อยต่อในความสัมพันธ์ ที่เราคาดหวังว่า เราต้องได้อะไรบ้างจากความสัมพันธ์ มันยิ่งทำให้เหนื่อยมากกว่าเดิม นะคะ ช่วงนี้พยายามหลีกเลี่ยงอะไรที่มันจะไปจุกจิกจู้จี้หรือแม้แต่คำพูดใดๆนะคะ เพราะว่าพฤติกรรมเหล่านั้นจะยิ่งสร้างกำแพง ระหว่างคุณกับเขาให้มันสูงขึ้นนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นตรงเนี้ย หลีกเลี่ยงอันนี้ได้ค่ะ โอกาสระหว่างคุณกับเขาจะมาปรับเข้าใจกัน ปรับความเข้าใจกัน ก็มีสูง นะคะ ในเวลาที่เหมาะสม ซึ่งก็ไม่ได้นานหรอกในเดือนนี้แหละนะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาการปรับความเข้าใจที่จะแฮปปี้มากกว่า อืม attraction คุณกับเขาก็ยังมีแรงดึงดูดนะ Forgive and learning เขาเองก็อยากที่จะขอโทษคุณนะ ถ้าคุณไม่ไม่ไม่พยายามไปจุกจิกหรืออะไรเขานะ เขาจะขอโทษที่แบบเออ ฉันไม่ค่อยมีเวลาให้เธอเลยนะนู่นนั่นนี่นะคะ มันคือการให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วเข้าใจกันนะเพราะว่าลึกๆแล้วคุณกับเขาก็ยังมีความรักที่ค่อนข้างสตรองต่อกันและกัน แต่แค่มันเป็นจังหวะชีวิตเท่านั้นเองนะคะ จังหวะชีวิตหนึ่งอะซึ่งเดือนตุลานี้ก็ค่อนข้างหนักหน่วงใครๆก็รู้กันนะคะ ว่าสารพัดสิ่งมากๆของเดือนตุลานี้คือคือผ่านได้คือสุดยอดจริงๆในทุกคู่เลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุลมก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ